สวัสดีลูกค้านะคะ สแกนอุณหภูมิซ้ายมือเลยค่ะ มาในการเป็นครอบครัวนะคะรบกวนหนึ่งท่านค่ะ ลงทะเบียนก่อนเข้าศูนย์การค้านะคะ
สวัสดีครับ ห้างวีสแควร์สรรพสินค้าครับ เป็นห้างขนาดใหญ่ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เรามีมาตรการในการปลอดภัย สร้างมาตรฐานป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ บรรยากาศของห้างนะครับ เรามีการเครื่องกรองอากาศที่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นระบบอากาศที่โปร่งสบายโล่งนะครับ ตรงนี้ถูกสุขอนามัยนะครับ
ก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามานะครับ แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ ในส่วนของคัดกรองลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของร้านค้าเองเนี่ยครับ เราก็มีการ ฉีดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการตรวจ เอ ที เค ทุกอาทิตย์ แล้วก็มีการทำความสะอาด Big Cleaning Day นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เองเนี่ย แล้วก็มีการพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ในส่วนของของร้านค้านะครับ หลังจากปิดบริการแล้วนะครับ และในส่วนของจุดสัมผัสร่วมเองเนี่ย เราก็มีทางพนักงานในส่วนของไปทำความสะอาดนะครับ
อยากเห็นมาตรการความปลอดภัย เช่นการเว้นระยะห่าง หรือการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ซึ่งสถานที่ที่นี่ก็มีอยู่มีครบครันเลยค่ะ
แต่ว่าอยากได้เพิ่มเติมตรงที่ว่ามีการเดินพ่นแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแค่เรื่องนั้นเอง แต่นอกนั้นคือบริการแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยดีมากเลยค่ะ
เวลามาเดินห้างก็ไม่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 กังวล เพราะว่าระบบของระบบของของห้างเขาดีอยู่แล้ว และในส่วนตัวเนี่ยก็ รับวัคซีนมา ครบถ้วนแล้วนะครับ
เราเน้นอันดับหนึ่งคือเรื่องของความสะอาดปลอดภัยและก็สุขลักษณะนะครับ อาหารปรุงสุกทุกจานแม่บ้านนะครับ เก็บจานนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดโต๊ะทุกจุดนะครับ แล้วก็แต่ละโต๊ะเองก็จะมีเป็นอะคริลิกแผ่นกั้นนะครับ เพื่อเว้นระยะห่างให้กับลูกค้าเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ทางร้านเราจะมีการติดป้ายนะคะ เพื่อแจ้งมาตรการความสะอาดและความปลอดภัยของทางร้านค่ะ
เมื่อลูกค้าเข้าร้านแล้วนะคะ เราจะมีการเว้นระยะห่างนะคะ โต๊ะเว้นโต๊ะให้กับลูกค้าค่ะ
จะแนะนำการขายทั้งออนไลน์แล้วก็เป็นแบบ Take away นะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะนั่งทานเป็นที่ร้านนะคะ ก็จะมีการวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ จะต้องล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเข้าใช้บริการนะคะ
ระหว่างลุกออกจากโต๊ะจะมีการสวมแมสและตามจุดบริการต่างๆ ก็จะมีถุงมือให้ลูกค้าหยิบใส่ครับ มีการลดการสัมผัสนะครับ จะเป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code Shopee Pay แล้วก็ในส่วนของ True ด้วยครับ
หลังจากลูกค้าจับนะครับ หลังจากนั้นเราจะมีการทำความสะอาด sanitizer นะครับทันทีเลยด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วหลังจากนั้นบริเวณรอบๆที่ลูกค้าเดินสัมผัสอาจจะเป็นขอบโต๊ะนะครับ เราก็จะมีการใช้เจลแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดด้วย
ลูกค้าสามารถชำระผ่านช่องทางธนาคารหรือออนไลน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเข้ามาที่ สำนักงานบริการได้นะคะ ทางเราจะส่งไปให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะ
รวมไปถึงลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ยซื้อสินค้าอยากมีความมั่นใจว่าในห้างของเราเนี่ยมีความปลอดภัยหรือเปล่านะครับ เราก็มีตู้อบโอโซนให้ครับ
โรงภาพยนตร์ของเรามีการเว้นที่นั่งระยะห่าง แต่ก็มีการทำความสะอาดทุกจุดสัมผัสของโรงภาพยนตร์ทุก สามสิบ นาที มีการถ่ายเทอากาศหลังจากชมภาพยนตร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี
หนูจะพกเจลแอลกอฮอล์มาด้วย แล้วก็จะเว้นระยะห่างจากทุกคนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ทุกวันนี้ค่ะไม่ต้องพกเงินสดเลย แล้วก็ไม่ต้องสัมผัสกับใครเลย สามารถสแกนจ่ายจากมือถือของตัวเองได้เลยง่ายมากๆค่ะ
ของเขาของทางห้างก็พร้อม แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็มีมีติดตัวด้วย <laughs> ครับก็ไม่มีความกังวลครับ
เราก็ได้รับโครงการของนครสวรรค์แคร์ที่รับการันตีนะครับเรื่องของมาตรฐานนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงการที่เป็น COVID Free Setting นะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ
แล้วตัวพนักงานเองก็มีการป้องกันนะคะ ทั้งสวมถุงมือ แล้วก็ใส่ face shield นะคะสำหรับต้อนรับลูกค้านะคะ ที่มาใช้บริการในโรงภาพยนตร์ของเราค่ะ
แล้วทุกครั้งที่มีพนักงานเข้ามาสมัครงานนะคะ เราจะต้องสอบถามการฉีดวัคซีนก่อนรับพนักงานเข้าเข้ามาทำงานค่ะ
ค่ะทุกท่านสามารถมั่นใจกับมาตรการของทางร้านได้เลยนะคะ
เราเองเนี่ยมีในส่วนของจุดบริการในส่วนของที่จอดรถค้าสามารถเข้ามาใช้บริการได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานแล้วก็สะดวกนะครับดังนั้นก็ขอฝากด้วยนะครับ